จินตหรา พูนลาภ เก็บไม่ไหวตอกกลับแรงลีน่าจังหลังโดนถล่มด่าหน้าโง่เกาะกระแสลุงพล จากกรณีนักร้องหญิงลูกทุ่งยอดนิยมอย่างจินตหรา พูนลาภ ได้ทาบทามลุงพล หรือชัยพลวิภา ให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่เต่างอยด้วยกัน และเพลงที่จะนำไปร้องด้วยกันก็คงจะหนีไม่พ้นเพลงเต่างอยที่โด่งดังอยู่ตลอด และหลังจากลุงพลได้เข้าห้องบันทึกเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ หลังจากลงยูทูบไปวันแรกยอดวิวครบ 1 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับลุงพลและจินตหราเป็นอย่างมาก ต่อมาทางด้านลีน่าจังได้ออกมาไลฟ์สดเหน็บแรงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังจินตหรา พูนลาภว่าเกาะกระแสลุงพล ซึ่งเป็นที่รู้จักจากคดีน้องชมพู่ได้ร่วมร้องเพลงกับนักร้องสาวหมอลำเสียงพิณจินตหรา พูนลาภในบทเพลงเต่างอย สำหรับใช้ขึ้นเวทีวันไหว้พญาเต่างอยจังหวัดสกลนคร ในวันที่ 1 กันยายนนี้ ล่าสุดทางด้านลูกทุ่งสาวทนไม่ไหวได้ออกมาตอกกลับว่าตนเองรู้สึกดีใจและลุงพลช่วยเป็นสีสันให้กับเพลง และที่สำคัญก็ยอมรับว่าเกาะกระแสลุงพลจริง ถ้าลุงมาที่งานบวงสรวงก็จะทำให้เป็นที่ฮือฮาขึ้น